อ่าสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านสแกนะครับหลวงปู่อุดมนะครับ มีผู้ได้โชคนะครับ ดูปูกระเบื้องนะครับ ได้กระเบื้องใหม่แล้วครับ ได้กระเบื้องใหม่นะครับ พื้นช่างกำลังมาช่วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะเอาสามตัวไปฝากแฟนช่องนะครับ สามตัวพุ่นละครับมาหาปูมือนี้
หกตัวโลดหกตัวโลด
เอาหกตัวหลดเนาะ
หกตัวโลด
เอ้ย นี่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 สามตัวมันกระเทิน
หกตัวโลด
นี่โอ้มันก็ขยันขันแข็งกันเนาะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ วันนี้ก็
มือนี้โคตรหน่อยมือนี้โคตรหน่อยอยู่
คนหน่อยอยู่มันบ่ปกติคนหลายนะ นี่นะครับ
เฮ็ดธุระเขาไปแน่ ช่วงนี้กำลังไปเข็นงัวเข็นกล้วย
อืม
เอาหน้าเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นไปเลยบัดนี้อัดเขาอัด
แปะแปะตาล้างเทีหลัง
เอาหน้านี่มันเต็มก้อนนะปัดขาเขาจังไร จังตั้ง
นี่นะครับ
บ่อนขาเขาต้องเอาต่อจากตรงนี้ล่ะ
ปู่อุดมนะครับเมื่องวดงวดที่แล้วนะครับ ก็มีการเอากองยาวมาลำถวายนะครับ งวดที่แล้วมัน
สองเทียแล้ว
สองเทื่อแล้วมันบ่
สองอย่างมาก
อืม สร้างบ่ฝันดีเนี่ยบ่ครับ
ย่าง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 
มาได้หรอกข้ามมองอยู่
<laughs> โอ้ยสร้างกับท่านฝันอีกเนาะ นี่โอ้ยสามัคคีกันเนาะคักนะครับบ้านเพิ่นเนาะกระได งวดนี้เอาหกตัวคือเพิ่นว่าแหละครับ นี่นะครับงวดที่แล้วก็มีการ บวงสรวงนะครับกองยาวนะครับ ผมก็ได้มา อันนี้ผมย้ำนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันศรัทธาเท่านั้นนะครับ แรงศรัทธาเท่านั้นนะครับ ที่เราจะได้โชคนะครับกับหลวงปู่อุดมนะครับ นี่ ทั้งที่กับผสมปูน นี่ นี่มาชมภาพบรรยากาศช่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเอาตัวเลขกัน ภาพบรรยากาศเป็นไหนครับงวดบางหนึ่งหมาน้ำเพิ่นบ่
ฮะ
หมาน้ำเพิ่นบ่ครับงวดบางหนึ่ง
ห่วยกันเฮียหำบ่ย่อยบ่ได้น้ำเพิ่นดอก
โอ้ฮะ
เออ
<laughs> บ่ย่อยว่าไรนะเพิ่น
เออเฮียหำบ่ย่อยบ่ได้น้ำเพิ่นดอก
เอ้ยเนาะ
ผมมันเว้าตรงๆตัว กันเฮียหำบ่ย่อยแล้วบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นน่ะโทษเด้อครับลูกใหญ่แน่จังหน่อย
อ่าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะครับความมักคนมักบ่มัก
ก็ซื้อน้ำเพิ่นอยู่ดอกว่ามันบ่ถือตัวมันออก
อืม <laughs> ซื้อน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าถือตัวมันออก
เพิ่นก็ว่าแม่นๆแล้วก็ซื้อน้ำเพิ่นน่ะบ่ออกซ้ำ
โอ้
ขัดลาภเพิ่นก็บ่จัก
แน่จังไหนคือจังไหนคือผมแท้ผมผมเพิ่นว่าแม่นผัดไปซื้อน้ำเพิ่นผัดหลุดปุ๊ดเลย
เออบัดหมู่เพิ่นซื้อมันว่าถือซะแน่แล้วบ่ได้ บัดเฮาไปซื้อน้ำเพิ่นแบบละ
เออ
เพิ่นก็ผิดคือกัน
โอ
ไปทาง้ใหม่ ขัดลาภเพิ่นบ่ดอก
เฟะ คือผมเลยตัวนี้ ผมว่าตัวไหนแม่นๆผมไปซื้อน้ำเขาเพิ่นหลุดปุ๊ดเลย แค่ในระยะซื้อน้ำเพิ่น
เออ
ให้เพิ่นซื้อไป โอ้นี่นะครับ หลวงปู่อุดมนะครับด้านล่างก็จะเป็นต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียน ด้านล่างจะเป็นต้นตะเคียนเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีที่เสี่ยงเซียมซีนะครับ
ยายปูจักขันนี่ปูให้มันได้สามมือเก่าหมดเลยเด็ดไหนเนี่ย
อืม มีที่ที่เสี่ยงเซียมซีนะครับเสี่ยงเซียมซี
แบบไหนทั้งนี้
ครับชาวได้ได้มีการบริจาคนะครับ มา ไปท่านนะครับ แล้วเสี่ยงเซียมซีไปลุ้นเลยนี่บ้างนี่ ถ้าสีออกถ้าสีซื้อถึงนี่เสี่ยงเซียมซีก็ได้ได้สามตัวนี่ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขอหกตัวนะครับเมื่อกี้ช่างเขาบอกว่าขอขอหกตัวเลยขอสามตัวมันได้น้อยช่างเขาว่างั้นนะผมว่าเอาตามช่างนะครับ ขอหกตัวเลย ช่างช่างเขาว่ามันมันได้น้อยสามตัวขอหกตัว
สามมันบานเพิ่นตัว ไอ้ผู้ใหญ่มาตัดกับเบี้ยไงเนี่ย
นี่
เดี๋ยวนะเช็คเส้น บอกว่าหกตัวเลย
หกตัวเลย
รับเรียนบ่มีบ่ รับเลยเข้าไปใส่น้ำมันเลย
หลวงปู่เพิ่นเพิ่นได้เฮี้ยนไหมเพิ่นสิให้อยู่ดอกครับหกตัวได้ปูกระเบื้องไหมเพิ่นนี่
แต่ว่าสามสิบกับสามสิบพอกันนั่นล่ะ เข้าเฮ็ดขันเลยใกล้เคียงกันเลย ครับรถคันนี้ไปนะคุณเนี่ย หมุนตัวรางหมุนตัวราง
ขอหลวงปู่นะครับจุดธูปขอขอหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้ตัวไหน ลุ้นกันว่าได้ตัวไหน เทียนไม่ดับเลยนะลมแรงแต่ว่าเทียนไม่ดับ อันนี้อันนี้ผม ผมได้แล้วผมไปไปลุ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวผมจะไม่ลุ้นนะครับผมลุ้นแน่นอนถ้าผมได้รางวัลใหญ่ผมกลับมาทำบุญแน่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันงวดนี้เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน สาธุ โชคใหญ่ปีใหม่นะครับรับโชคปีใหม่ โอ้
ขุดหาเนาะ
โหให้เร็วเถอะเนาะนี่เนาะ เอา
นี่นี่นี่อยู่ใต้ฐานเนี่ย
โอ้ ตัวไหนเนาะครับตัวแรก โอ้ สวย เข้าเป้าแล้วนะครับเจ็ด ตัวแรกนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเฉยๆนะครับเลขเจ็ดเจ็ดมาแล้วนะครับ โอ้อย่าบอกนะว่าตรงกับอาจารย์ม้วนถ้าตรงกับอาจารย์ม้วนตอนนี้มีคนซัดตัวเป็นหมื่นแล้วนะครับ อ้าวถ้าตรงกับอาจารย์ม้วนนี่งานเข้านะครับบอกไว้ก่อนนะครับ สาธุโอ้ยสงสงสัยจะมาจริงๆนะครับเลขอาจารย์ม้วนนี่ ตรงกับเลขปู่แน่เลยครับ เจ็ดอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับตัวที่สอง โอ้ เจ็ดสองสี่ จบเอาแค่นี้นะครับเจ็ดสองสี่ตรงอาจารย์ม้วนนะครับงวดที่แล้วมันอั้นนะครับสี่สองสองสี่นะครับ เจ็ดสองสองสี่ตรงเลขอาจารย์ม้วนผมแค่นี้เลยหยุดเลยนะครับปู่ให้ตรงกันอาจารย์ม้วนตอนนี้มีคนซัดเจ็ดสองไปแล้วนะครับตัวละหมื่นนะครับตัวละหมื่นตอนนี้ถ้ามาตัวนี้นะครับรับรองนะครับ เจ็ดสองสี่สอง สาธุ โอ้ยตรงอาจารย์ม้วนนะครับไม่ต้องเลยตรงอาจารย์ม้วนปู่ให้ตรงอาจารย์ม้วนแล้ว ตรงอาจารย์ม้วนนะครับ เจ็ดสองสี่นะครับเจ็ดสองสองสี่สี่สองนะครับงวดที่แล้วอย่าลืมว่าสี่สองสองสี่ยังไม่ออกนะครับเลขสี่สองสองสี่กับห้าห้าของอาจารย์ม้วนนะครับอันนี้ปู่อุดมนะครับอยู่ที่บ้านสแก อำเภอสตึกนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับซึ่งงวดนี้ปู่อาจจะจะให้โชคนะครับท่านแบบ ได้บ้านใหม่อะมีการปูกระเบื้องใหม่นะครับตรงอาจารย์ม้วนนะครับตอนนี้เจ็ดสองมีที่ผมทราบข่าวว่า มีคนซื้อตัวละเป็นหมื่นแล้วนะครับสองเจ็ดนี่ตรงกันแล้วนะครับตรงกันแล้วคือตรงตรงแล้วก็คือ พอแค่นี้เลยนะครับพอแค่นี้นะครับแต่ผมย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่าตัวเลขมันจะออกทุกตัวนะครับแต่ในเมื่อมันตรงกันแล้วก็เอาแค่นี้นะครับเจ็ดสองสี่สองเจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับ จัดหนักนะครับงวดนี้จัดหนักแน่นอนนะครับตรงแล้วนะครับผมซื้อมาแล้วด้วยเจ็ดสี่เจ็ดสองนะครับ เอาถ้าใครชอบนะครับปู่อุดมนะครับให้ตรงแล้วนะครับเสียงออกมาตรงกันกับเลขอาจารย์ม้วนเลยนะครับ งวดนี้สาธุปู่นะครับ ปู่ให้ตรงแล้วนะครับตรงกันเป๊ะเลยนะครับตรงกันเป๊ะเลย อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับตัวเลขนะครับตัวเลขนะครับ เจ็ด สองสี่นะครับเจ็ดสองสี่ตรงกับอาจารย์ม้วนนะครับผมบอกไว้เลยนะครับสุดยอดนะครับงวดนี้นะครับ เหลือเชื่อนะครับเหลือเชื่อ เหลือเชื่อนะครับเข้าตรงกันเป๊ะ ท่านใดชอบนะครับก็นำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ นี่นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่สี่สองสองสี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้เดินทางมานะครับ ก็ขอให้หลวงปู่นะครับจงปกปักรักษานะครับดลบันดาลนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ปู่ให้แล้วนะครับ ปู่ได้ได้บ้านใหม่ ปู่ให้เลขโดนเลข สูตรนะครับ เข้าตามเลขสูตรล็อกน่าจะมานะครับ เพราะเมื่อคืนก็ฝันดีด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าฝันดีนะครับ งวดนี้นะครับ น่าจะถูกยกหมู่บ้านอีกสักรอบนะครับ อ๋อนะครับ เจ็ดสองสี่นะครับเจ็ดสองสี่สอง ชอบก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ หลวงปู่อุดมนะครับ ให้แล้วนะครับ